สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel แดง มิสทีนครับวันนี้อยู่ช่วง racing เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราก็ คลิปต่อเนื่องฮะผมจะพาทุกคนนะครับ พาทุกคนไปกับเจ้า Honda Xadv 750 นะครับกับช่วงเวลา เร่งด่วนนะครับวันนี้เรามาวิ่งตอนเวลาตอนเย็นกันบ้างนะฮะขณะนี้เวลา 5:30 โดยประมาณนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเจ้า XADV คันนี้นะครับสภาพแบบเดิมๆมีการแฮนด์มีกระจกเดิมกว้างๆสูงๆแบบนี้ มุดรถติดกันนะครับแต่อาจจะไม่แน่นๆเท่าไหร่นะเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นเกษตรนวมินทร์ฮะ ยาวไปเรื่อยๆครับแล้วก็เชื่อมเส้นรามอินทราวิ่งตรงไปแถวๆทางที่ไปหนองจอกนะครับเดี๋ยวผมต้องไปทำงานต่อต้องไปสอนนักเรียนต่อนะครับผม ก็เดี๋ยวดูกันว่ารถติดแบบไม่ได้หนาแน่นเหมือนในเมืองมากนะแต่ก็ ค่อนข้างจะหนา ค่อนข้างจะเยอะรถเยอะไม่ได้หนาแน่นเหมือนในเมืองขนาดนั้นเหมือนทุกพวกสุขุมวิทอะไรเงี้ย นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า feeling การขับขี่นะครับในช่วงเวลาเร่งด่วนเนี่ยสำหรับ body รถประมาณนี้นะครับทรงประมาณนี้เดิมๆเนี่ยจะสามารถมุดรถติดได้ดีแค่ไหนนะครับยากหรือเปล่าความสูงความอะไรมันสามารถมุดได้ไหมเดี๋ยวพาไปรับชมบรรยากาศแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ที่ไปแล้วครับดีครับ ไป แต่จริง มาขับคันนี้นี่ชอบเสียงท่อมันที่สุดละ เสียงท่อมันเร้าเร้า ฟังอีกรอบ คือชอบเพราะว่าแบบ พอตอนที่เราไม่บิดอ่ะเนี่ยตอนที่มันเดินเบาอ่ะ สตาร์ทรถไว้เฉยๆอ่ะมันไม่ดังเลยนะทุกคนมันเป็นเสียงเครื่องคลางแบบเบาๆนิ่มๆ มันเลยทำให้ผมสามารถแบบ เอารถออกมาทำงานตอนตี 5ได้อ่ะโดยที่สตาร์ทรถได้วอร์มเครื่องได้ เสียงไม่ได้หนวกหูชาวบ้านอ่ะไม่ต้องเกรงใจแบบชาวบ้านมากขนาดนั้นอ่ะเนาะแต่พอเราเริ่มบิดหรือเรากระแทกออกเนี่ย เสียงมันก็จะออกมากขึ้นนะครับและเสียงค่อนข้างที่จะไปทางแบบเหมือนดูคติอ่ะ มันเสียงมันเหมือนดูคติเลยนะเสียงมันแผดกังวานเร้าใจนะครับแล้วก็ เอกลักษณ์ของเครื่องยนต์เนี่ยมันเป็น2สูบแล้ววางข้อเหวี่ยงคล้ายๆกับสูบ V หรือ L twin ของพวกดูคตินะครับประมาณ270องศานะซึ่งไม่เหมือน2สูบเรียงปกติที่มันวางข้อเหวี่ยงองศานี้กันเสียงมันก็เลยจะแบบรัวๆหน่อยคล้ายๆพวก L twin ของดูคติหรือเครื่อง V2 นะครับ เสียงมันค่อนข้างแบบเฮ้ยแม่ง เจ๋งว่ะเอาจริงถ้าจะขายรถคันนี้นะเสียดายอย่างเดียวคือเสียดายเสียงท่อนะครับเสียงท่อคือแบบเร้าใจโหดดีมากนะฮะอ่ะไป ลุยกันดีกว่าเดี๋ยวไปทำงานต่อ6 โมงไม่ทัน ใครคิวหนึ่งสรุปใครคิวหนึ่ง คันนี้ใครคิวหนึ่ง
ไม่
ใครคิวหนึ่งวางมัดจำเลยป่ะ
น้องบอส
วางมัดจำเลยป่ะ
น้องบอสคิวหนึ่ง
วางมัดจำเลย
เสียงมันหล่อ
มุดรถติดซะหน่อยตอนเย็น
เนี่ยหล่อตลอดทางแหละเกียร์
ไป รถค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่แบบ คนเลิกงานกัน โอ้โหแล้วตอนนี้ผมปรับโหมดเป็นโหมดสปอร์ตนะทุกคน มันก็จะค่อนข้างแบบลากรอบนิดนึงนะ มันทำให้เราแบบได้ยินเสียงท่อที่แบบ กังวานมากขึ้นนะครับ ฟังแล้วดูแบบ เร้าใจมากขึ้น นี่ฟังเสียง change เกียร์ลงเองเห็นไหม เกียร์ออโต้ที่แบบ change เกียร์ลงเองอะ <laughs> มีความเท่ในความสะดวกสบาย เป็นรถที่สะดวกสบายก็เท่ได้อะไรเงี้ย โอ้โหดูดิเนี่ยเกียร์2มันลากไปถึงความเร็ว70อาจจะไม่เปลี่ยนเกียร์ให้ผมเลย โหมดสปอร์ตนี่ขับสนุก มันนะคือถ้าอารมณ์เราแบบว่าพร้อมไปกับมันอะ ต้องการความเร้าใจความมันอะโอ้โหตอบโจทย์มากนะ X-ADV เนี่ย ทั้งการลากรอบนะครับทั้งเสียงเครื่อง character มันเปลี่ยนไปเลยเป็นคนละคันเลยพอเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ย แต่ด้วยความที่แบบ รอบต้นมันจัดมากอะทุกคน ฉะนั้นตอนที่แบบผมเอียงรถอะแล้วก็เปิดคันเร่งหนักๆอะมันก็จะค่อนข้างแบบทำให้ล้อหลังปัดนิดนึงนะ ด้วยความที่อันนี้มันเป็นยางเดิมด้วยไม่รู้ว่าถ้าเปลี่ยนยาง แบบหนึบขึ้นอะมันจะเป็นอยู่หรือเปล่านะ ก็จะมีอาการแบบสลิกนิดนึงนะครับมีการปัดนิดนึง ให้รู้สึกว่าแบบ เสียวๆหน่อยๆนะครับ แต่ถ้าชินแล้วก็จะรู้ว่าจังหวะแบบนี้มันจะ ล้อปัดเป็นประจำนะก็จะเริ่มชิน นะพอเป็นสปอร์ตนี่ลากรอบขึ้นไปเลย สะใจมาก คือมันเหมือนมันรู้นะว่า แรงม้าสูงสุดเนี่ยนะครับของ รถคันนี้เนี่ย มันอยู่ที่ประมาณ 6,750 รอบ นะครับ ต่อนาที มันก็เลยทำให้โหมดสปอร์ตเนี่ย มันจะวิ่งไปรอบเครื่องจะวิ่งไปที่ 6,750 รอบ ก็คือจุดที่ให้แรงม้าสูงที่สุดนะครับ แล้วถึงจะเปลี่ยนเกียร์ให้เราในโหมดสปอร์ตนะ เท่าที่ผมสังเกตนะ ฉะนั้นแน่นอนนะครับขับ ในโหมดออโต้เนี่ยให้มันเปลี่ยนเกียร์ให้เนี่ย ค่อนข้างที่จะแม่นกว่า ถ้าเราอยากจะแบบได้การรีดแรงม้าแบบสูงสุดนะ เพราะการลากรอบเยอะๆเนี่ยคือมันไม่ใช่ว่ายิ่งลากรอบขึ้นไปเยอะๆรถยิ่งแรงนะแต่รอบที่เราเปลี่ยนเกียร์น่ะมันต้องเป็น จังหวะที่ รอบ ของเครื่องยนต์เนี่ยมันที่มันให้แรงม้าสูงที่สุดนะครับรถมันถึงจะแรงที่สุด ไม่ใช่แบบแรงม้ามาตอน 6,700 รอบแต่ไปลากยัน 8,000 รอบแล้วค่อยมาสับเกียร์อย่างเงี้ยมันก็ทำให้ความเร็วมันห้อยก่อนนะครับ ความเร็วมันตกซะก่อนเพราะแรงม้ามันไม่มาด้วย มันมาไม่เต็มนะ นี่นะ พอเบรกเมื่อกี้เชนปึ้งปึ้งลงมา2เกียร์ให้เราเลยถ้าสังเกตเสียงนะเมื่อกี้จะได้ยินแบบปึ้งปึ้งลงมาเลย เพราะว่าผมลดความเร็วลงเยอะนะครับจาก100กว่าลงมาเหลือแบบ40เนี่ยมันเชนปึ้งลงมาให้เลย เนี่ยเดี๋ยวผมลองเบรกอึ๊บเห็นไหมปึ้งลงมาเลยปึ้งลงมาเกียร์หนึ่งเลย สบายไม่ต้องมาคอยกำคลัตช์เข้าเกียร์เอง มีหน้าที่ขี่มีหน้าที่บิดกับเบรกครับ ถ้าบิดไปเรื่อยๆบิดแรงเดี๋ยวมันเปลี่ยนเกียร์ขึ้นให้ ถ้าเบรกชะลอความเร็วเดี๋ยวมันลดเกียร์ลงให้เป็นไง ฉลาดฉลาด แต่ก็ยังคงความดิบความเถื่อนของ รถมีเกียร์อยู่ครับมันไม่ใช่รถสกูตเตอร์อ่ะต้องแยกให้ออกระหว่างรถเกียร์ออโต้อ่ะกับรถสกูตเตอร์เนี่ยไม่เหมือนกันนะ รถเกียร์ออโต้มันคือรถเกียร์ทุกคนเนี่ยมันเหมือนเกียร์เหมือนพวกเนี้ย รถมีเกียร์ทั่วๆไปเนี่ย นะครับเหมือนเราขี่เวฟเนี่ย เหมือนขี่บิ๊กไบค์ปกติเนี่ยที่ต้องกำคลัตช์ใส่เกียร์เนี่ยมันเป็นแบบนั้นนะ character เครื่องเป็นแบบนั้น นะครับ สำหรับเจ้า X-ADV คันนี้นะ มันจะไม่เหมือนกับ T-Max นะครับที่เป็นรถสกูตเตอร์นะ ถ้ารถสกูตเตอร์เนี่ยมันคือการใช้สายพาน CVT นะแล้วก็ใช้ชามใช้เม็ด ในการเหวี่ยงนะครับ ในการเหวี่ยงเพื่อให้สายพานตึงนะครับและใช้สายพานเป็นตัวขับกำลัง นะครับ อันนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าระบบสายพาน CVT นะครับ ก็จะอยู่ในตระกูลพวก T-Max รถเล็กลงมาก็เป็น X-Max Forza Fino Grand Filano อะไรพวกนั้นนะครับเขาเรียกรถสกูตเตอร์นะฮะเขาไม่เรียกรถเกียร์ออโต้นะมันคือรถสกูตเตอร์ นะครับสกูตเตอร์มันจะไม่มีเกียร์นะครับมันจะทดรอบโดยเฟืองใช้เฟืองท้าย นะครับ แต่อันเนี้ยมันคือรถเกียร์มีโซ่มีสเตอร์นะครับ ทดรอบโดยการใช้สเตอร์ แล้วก็มีเกียร์นะครับแต่แค่เราไม่ต้องมาเข้าเกียร์เองไม่ต้องมากำคลัตช์นะครับมันเข้าให้หมด เขาเลยเรียกว่าเกียร์ออโต้นะ เหมือนรถยนต์เนี่ยรถยนต์นี้ก็เกียร์ออโต้เนี่ยอย่างเงี้ยที่ไม่ต้องมาสับเกียร์เข้าเกียร์ D ทีเดียวแล้วก็เหยียบอย่างเดียวอะ แล้วเดี๋ยวมันเปลี่ยนเกียร์เองนั่นแหละรถยนต์ที่เรียกเกียร์ออโต้ก็เพราะแบบนี้แหละจริงๆมันมีเกียร์นะแต่มันเป็นเกียร์ออโต้ งงไหม พูดไปพูดมาเริ่มงงใช่ไหม เพราะว่ามุดรถติดกันต่อดีวะ นะตอนมุดก็ไม่รู้จะพูดอะไรไงก็พูดไปเรื่อยนะครับเผื่อจะดูภาพไปฟังเสียงไปได้สาระบ้างไม่มากก็น้อย หลักๆรถมันมุดไม่ยากนะมันยากตรงกระจกกระจกมันสูงแล้วมันกว้าง คือแฮนด์เนี่ยมันกว้างก็จริงนะถ้าแฮนด์ผ่านรถมันก็ผ่านแหละ แต่ว่าความที่แฮนด์มันก็ยังต่ำอยู่นะ ระดับแฮนด์น่ะมันจะไม่เสมอกับกระจกรถยนต์แต่สิ่งที่เสมอคือกระจก ฉะนั้นถ้าถอดกระจกออกตามสไตล์ปกติของเรามันก็จะมุดคล่องแบบจวดเลย แต่พอมีกระจกอยู่ก็ มันจะตรงกับกระจกรถยนต์เป๊ะพอดีเลย ก็เลยต้องใช้ การเบี่ยงหลบนิดนึงบางทีก็อาจจะต้องแบบ กะระยะเพิ่มเติมนิดนึงการตัดสินใจก็จะทำได้ช้าลงหน่อยครับไม่เหมือนกับรถที่ไม่มีกระจกที่มันสามารถแบบจวดได้เลยยังไงแฮนด์ก็พ้นอะไรอย่างเงี้ย นี่เราเข้าสู่ เส้นรามอินทราแล้วฮะช่วงท้ายๆของรามอินทราที่จะเข้ามีนบุรีครับช่วงนี้ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งนะของถนนที่ รถค่อนข้างจะหนาแน่นนะครับในช่วงเย็น เนี่ยก็จะประมาณนี้ แต่ก็ยังไม่มีช่วงไหนที่เราสะดุดจนถึงขนาดว่า รถเล็กไปได้แล้วเราไปไม่ได้นะอันนี้ก็คือแบบ ขี่ตามเขาไปได้เรื่อยๆนะครับเขาไปได้เราก็ไปได้ แถมตรงไหนโล่งๆเราก็ไปได้เร็วกว่าด้วยซ้ำ แต่อย่างเดียวที่แบบยังไม่ค่อยชินแล้วก็ไม่ค่อยชอบกับมันก็คือเนี่ยแหละความไม่ smooth ของตัวเครื่องเนี่ยคือจุดดีกับจุดด้อยมันอยู่ด้วยกันเลยนะคือถ้าคนที่ชอบขับรถแบบ smooth smooth อย่าง T-Max อย่างผมเงี้ยชอบขับคือคนที่ติด feeling ของรถสกูตเตอร์มาก่อนอะสายพานมาก่อนอะ ก็จะรู้สึกว่าเอ้ยทำไม X-ADV มันกระชากมันกระโชกโฮกห้างมันไม่นุ่มนวลมันไม่ smooth เลยใช่ฮะเนี่ยแหละคือความหมายที่ทำไมผมบอกว่ามันเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้ รถเป็นคนละ character เลยนะครับ อย่าไปคิดแค่ว่าแบบมันเป็นmiddle class ไซส์กลาง big bike ไซส์กลางของ Honda ฉะนั้นต้องไปเทียบ CC แล้วเป็นคู่แข่งของ middle class ไซส์กลางของ Yamaha ก็คือ T-Max ไม่ใช่เลยนะครับ เพราะว่าสไตล์เครื่องยนต์สไตล์รถคนละแบบเลยครับมันเทียบกันไม่ได้ นะฮะ X-ADV เนี่ย มันเป็นลักษณะ Dual Purpose นะครับหรือรถที่สามารถวิ่งทางดำก็ได้ถนนทั่วไปแบบเนี้ยหรือจะวิ่งทางฝุ่นทางดินนะครับ Adventure ได้นะครับ มันสามารถวิ่งได้2แบบ แต่ T-Max เนี่ยมันออกแบบมาเพื่อเป็นสกูตเตอร์วิ่งทางดำเท่านั้นนะครับ ออกแบบมาเพื่อวิ่งทางดำเป็นหลักนะครับ ส่วน character เครื่องเนี่ย T-Max ก็จะเป็นสายพาน CVT นะครับเหมือนพวก X-Max Forza ส่วน X-ADV เนี่ยสไตล์เครื่องเป็นรถเกียร์ออโต้นะครับระบบเกียร์เป็นแบบ DCT นะฮะ มันก็จะไปเหมือนพวกรถเกียร์ทั่วไปเนี่ยแหละแต่แค่รูปร่างหน้าตามันเนี่ยมัน นั่งแบบนี้แฮนด์แบบนี้นะครับบีบเบรกหน้าหลังแบบนี้มันคล้ายๆกับสกูตเตอร์แค่หนึ่ง ทรงรถมันคล้ายกับสกูตเตอร์แต่ character เครื่องยนต์มันไม่ใช่สกูตเตอร์นะครับต้องเข้าใจแบบนี้ ฉะนั้นเนี่ยเอาจริงแล้ว ทีนี้ก็อยากให้เลิกเปรียบเทียบนะเพราะว่าผมเป็นคนที่ขี่ T-Max มา7 คันแล้วนะฮะ แล้วก็มาขี่ X-ADV เนี่ยไม่มีอะไรให้เปรียบเทียบกันเลยนะเพราะรถเป็นคนละสไตล์เลยถ้าผมจะบอกว่า ช่วงล่าง X-ADV มันไม่นุ่มไม่ smooth เหมือน T-Max ก็ใช่ไงก็รถมันไม่ได้ออกแบบมาให้นุ่ม smooth กับทางปกติขนาดนั้นไงทางดำขนาดนั้นไง T-Max มันออกแบบมาเพื่อแบบนั้นไงความเร็วสูงนิ่งกว่าเข้าโค้งเนียนกว่าก็ใช่ไงว่ารถมันออกแบบมาให้เหมาะกับอะไรแบบนั้น แล้วถ้าผมบอกว่า เอา T-Max ไปลุย นะครับลุยได้ไม่ดี นะครับใต้ท้องต่ำขูดหินนู่นนี่นั่นไม่สะดวกเหมือน X-ADV เลย X-ADV ทำได้ดีกว่าก็ใช่ไงก็เพราะเขาออกแบบมาให้ X-ADV ลุยได้ดีกว่าเห็นไหม T-Max smooth กว่าเครื่องยนต์ไม่กระโชกโฮกฮาก ก็ใช่ไง ก็มันเป็น character ของเครื่องสายพานไง นะครับหรือบิดไม่มันเร้าใจเลยไม่มีเกียร์ให้เชเล่นขึ้นเขาลงเขาลำบากไม่มี engine brake สำหรับ T-Max ก็ใช่ไงก็เขาไม่ได้ออกแบบมาให้เป็นระบบเกียร์แบบนั้นไงเห็นไหมทุกคน ฉะนั้นอย่างที่บอกครับว่า มันไม่สามารถเอามาเทียบกันได้เลยเพราะเป็นคนละ segment อย่างชัดเจน นะครับใครที่เคยขี่ไม่ใช่เคยขี่ดิคนที่เคยใช้อ่ะต้องใช้จริงๆนะไม่ใช่ไปขี่รถวนแค่รอบศูนย์แล้วมาพูดนะ คนที่เคยใช้รถจริงๆอ่ะกับชีวิตจริงๆอ่ะ อยู่กับมันใช้เวลากับมันหน่อยเนี่ยก็จะเข้าใจอย่างชัดเจนเลยว่า X-ADV กับ T-Max ไม่ใช่คู่แข่งกันนะครับเทียบกันไม่ได้ character รถคนละแบบเลยสิ่งที่ได้รับจากรถก็คนละแบบนะครับ ไม่ต้องไปเทียบกันให้เปลือง สมองทะเลาะกันเล่นๆหรอกจริงๆนะ ซื้อแม่งทั้งสองคันอะเพราะรถคนละแบบจริงๆคือถ้าบอกว่า ถ้าสมมติว่าผมมีเงินขนาดนั้นนะ ถ้าผมมีแผนว่าจะออกทริปขึ้นเหนือ นะครับ ต้องเจอโค้งเยอะๆขึ้นเขาลงเขาเยอะๆ เจอทางดินทางฝุ่นบ้างนะครับตามถนนที่แบบ ลึกลับลึกลับในป่าอะไรเงี้ยต้องมีลุยบ้าง ผมก็จะเอา X-ADV ไป แต่ถ้าทริปไหนที่แบบเฮ้ยทางตรงยาวๆ ขี่เที่ยวในเมืองไปพักตามโรงแรมในเมืองต่างๆ นะครับทางส่วนมากก็จะเป็นทางตรงยาวๆไกลๆนะมากกว่าทางโค้งแบบ กระชั้นชิดหรือทางโค้งเยอะๆเหมือนภาคเหนือเงี้ย เหมือนที่ไปมาผมก็จะเอา T-Max ไปนะครับ ฉะนั้นการใช้งานมันคนละแบบคนละสไตล์เลยนะหน้าตาก็ไม่เหมือนกันคนละแบบคนละสไตล์เลย มันก็เลยไม่ใช่คู่แข่งคู่ปรับกันนะทุกคน ต่อให้เป็น Forza 750 มาก็เถอะนะครับ เครื่องยนต์มันก็ยังเป็นแบบ X-ADV นั่นแหละ ฉะนั้น character รถก็จะไม่เหมือน T-Max อีกเช่นกัน แค่รูปร่างหน้าตามันคล้ายๆ ว่าจะอยู่ใน segment เดียวกัน เอาล่ะโอเค มันอาจจะเป็น segment ที่เปรียบเทียบกันก็ได้นะครับ ในเรื่องของรูปร่างหน้าตาเอ่ยการใช้งานเอ่ยแต่สุดท้ายแล้ว character เครื่องยนต์แม่งก็คนละแบบอยู่ดี นะครับ เราก็เลยต้องมาดูว่าสุดท้ายแล้วคุณอยากจะเลือกรถที่เป็นเครื่องยนต์ character แบบไหน มากกว่าการที่จะบอกว่าใครชนะ นะครับ แล้วหลายคนเนี่ย ยังขี่รถไม่ค่อยเป็น ยังเล่นรถมาน้อยว่าเถอะยังใช้ประสบการณ์ยังมีประสบการณ์ในการเล่นรถน้อยอยู่เนี่ย ก็จะมาเลือกรถที่ CC กับเรื่องราคานะครับ ก็จะมาคิดว่า เอ้ย X-ADV ได้ตั้ง 750 cc ราคาแค่ 400,000 ต้นๆเองเห็นไหม ทำไม T-Max กักจังเลย Yamaha ขายแพงจังเลย รถแค่ 500 cc เอง แต่ราคาตั้ง 500,000 กลางๆ เห็นไหม ถ้าคิดแบบนี้ครับ คุณก็จะพลาดในเรื่องของ character ของรถในแต่ละรุ่นที่มันแตกต่างกัน ที่มันให้อะไรมาในราคานั้นๆ ที่แตกต่างกันนะครับ นอกจากเรื่องแค่ CC ที่ให้มาเนี่ย มันยังมีเรื่องของวัสดุการออกแบบรถเทคโนโลยีอะไรต่างๆ ที่มันแตกต่างกันเยอะมากๆ ถึงออกมาเป็นรถคันคันนั้นนะครับ คือรถมันไม่ได้ขายแค่เรื่องของ CC นะ มันขายหลาย ๆ อย่างครับ เทคโนโลยี การออกแบบนะครับ การตลาด การดูแลหลังการขาย นู่นนี่นั่นอะไรก็ตามมันมีปัจจัยอะไรที่มากกว่านั้น ต้นทุน ในนั้นมันทำให้รถคันหนึ่งออกมาขาย ว่าเท่าไหร่ มันไม่ได้เกิดจากว่า CC เท่านั้นต้องขายราคานี้ CC เท่านี้ขายราคานั้นนะครับ อ่ะนี่ผมก็ขี่ไปโม้ไปตามที่อยากจะพูดอยากจะคุยแล้วกันนะ แล้วก็ คุณก็ลองดู ในขณะที่ผมพูดเนี่ยก็ดูภาพประกอบไปแล้วกันเนาะว่าการขับขี่เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ เจ้า X-ADV คันนี้ ในช่วงที่แบบ เลิกงานรถติด แบบนี้นะครับ มีรถเยอะบ้าง มีรถน้อยบ้างเป็นบางช่วง หลักๆ ก็คลิปนี้อยากให้รู้ว่า มันสามารถเป็นรถที่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ไหมนะครับ หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ย ซีซีตั้งเยอะมันใหญ่เกินไปหรือเปล่า นะครับ มันจะไม่สะดวกหรือเปล่าในการมุดรถติดรถจะเยอะใช้ทุกวันจะเหนื่อยไหมนะครับ บอกเลยว่า ถ้าคุณขี่ Forza คุณขี่ คุณขี่ ADV 350 ได้ คุณขี่ X Max ได้ในชีวิตประจำวัน คุณสามารถขี่ Xadv 750 คันนี้ได้ครับ สิ่งเดียวที่มีแตกต่างกันเลยนะครับ ในการใช้งานในเมืองนะฮะก็คือเรื่องของค่าน้ำมันอย่างเดียวเลยฮะ X-ADV ตัวนี้เนี่ยอาจจะกินน้ำมันอยู่ประมาณ20 21 กิโลลิตรในเมืองแบบนี้นะครับ แต่ถ้าคุณใช้ X-Max Forza คุณอาจจะกินอยู่ประมาณ 20 ปลายๆ29 30 ประมาณนี้ ส่วนอย่างอื่นที่แตกต่างกันนะครับก็เอาจริงก็แทบไม่ค่อยมีหรอกค่า service อาจจะแพงกว่ากันประมาณ1,000 กว่าบาทในแต่ละรอบนะครับถ้าไม่ใช่เช็คใหญ่นะ ฉะนั้นถ้าใครรู้สึกว่าเอ้ยอยากจะ เอาเจ้า XADV คันนี้มาเป็นคันจบนะครับ ในการขี่ในเมืองขี่ไปทำงานได้ด้วยในเมืองรถติดๆได้ด้วยรวมถึงวันหยุดบางทีหยุดวันหนึ่ง อยากจะไปเที่ยวต่างจังหวัดใกล้ๆนะครับหรืออยากจะออกทริปยาวๆไกลๆในช่วงวันหยุดยาวก็สามารถทำได้คือจบเลยในคันเดียวผมว่า XADV รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าจะตอบโจทย์พวกคุณได้นะ ถือว่าคุ้มราคาเพราะว่าราคามันไม่ได้สูงเลยทุกคน 400,000 ต้นๆ กับพิกัดเครื่องยนต์ขนาดนี้นะครับระบบเกียร์ เป็นแบบนี้ไฮเทคแบบนี้ หน้าจอแบบนี้ ฟังก์ชันรถนะครับอะไรก็ตามช่วงลงช่วงล่างผมว่าโอเคนะ คือถูกแพงแต่ละคนไม่เท่ากันอ่ะมันอยู่ที่ มูลค่าของรถคันนั้นว่าคุณให้มูลค่าคุณค่า กับสิ่งนั้นมากแค่ไหนนะครับมันไม่มีของถูกของแพงหรอกครับ คนซื้อของแพงไม่ได้แปลว่าโง่นะ คนที่บอกว่าซื้อได้ไงราคานี้มีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้นะต้องโง่ด้วยอะไรเงี้ยเอาจริงผมไม่ค่อยเชื่อคำนี้นะผมไม่ค่อยเชื่อประโยคแบบนี้เลย ไม่งั้นของแพงขายไม่ได้หรอกครับ ของแพงมันมีที่มาที่ไปครับบางอย่างอาจจะแพงเพราะการตลาด บางอย่างอาจจะแพงเพราะ ความหายาก ความน่าเชื่อถือ หรือคนบางกลุ่มให้ราคามันแพงแต่คนบางกลุ่มกลับไม่ให้ราคามันก็มีถูกไหม มีทุกวงการนะครับฉะนั้นของแพงไม่มีจริงครับ ของแพงคือของที่เราอ่ะไม่ได้ให้ค่ากับมันมากพอที่เราจะควักเงินเยอะขนาดนั้นซื้อมันได้ นะครับ แต่บางอย่างที่มันมีค่ามากพอที่เราจะยอมควักเงินซื้อมันไม่แพงหรอกครับ ฉะนั้นก็กำลังใครกำลังมันครับ ไม่มีหรอกว่าซื้อของแพงแล้วเป็นคนโง่นะครับอันนี้ผมไม่เชื่อไม่จริง นะเดี๋ยวก็ใกล้ถึงบ้านนักเรียนผมละ เดี๋ยวขี่ไปโม้ไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศจริงๆของการใช้งานจริงๆไปเลยนะครับว่า เป็นอย่างไรบ้าง จะพยายามเดี๋ยวคลิปนี้จะพยายามไม่ค่อยตัด คลิปเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันใช้เวลาประมาณแค่20 นาทีเอง20 กว่านาทีเองผมคิดว่าทุกคนน่าจะพอกันพอดูไหวกันแหละเนาะ ระหว่างนี้ก็จะพยายามแบบพูดไปเรื่อยหาอะไรพูดไปเรื่อย ทุกคนจะได้ไม่เหงา หรืออยากฟังเสียงท่อเงียบๆบ้างไหมเดี๋ยวผมจะเงียบให้ฟังเสียงท่อบ้าง เดี๋ยวผมจะเงียบให้ฟังเสียงท่อนะ ก็จะประมาณนี้ฮะทุกคน เสียงมันโหดเร้าใจดีนะ แต่ต้องยอมรับแบบตรงๆนะว่าพอตอนใช้ความเร็วสูงผมไม่ค่อย มั่นใจ เหมือนตอนขี่ T-Max ผมรู้สึกว่า T-Max มันจะให้ความหนักแน่นความมั่นคงมากกว่า แต่ XDV เนี่ยความรู้สึกผมนะส่วนตัวนะไม่ดราม่ากันนะครับ ผมรู้สึกว่ามันโหวงเหวงโหวงเหวง รู้สึกช่วงหน้ามันจะ สามารถแบบ พับไปได้ ง่ายๆอ่ะ เหมือนท่าทางมันแบบน่าจะเสียหลักง่ายอ่ะ ก็เลยมีแบบว่าระแวงระแวงหน่อย จะไม่ค่อยรู้สึกว่ามั่นใจนิ่งๆเหมือน T-Max เท่าไหร่นะครับ โอ้พอมาแถวนี้ เริ่มเจอต้นไม้เยอะอากาศเริ่มเย็นขึ้นมาเลย อะไรก็ไม่ฟินเหมือนขี่มอไซค์แล้วพอเจออากาศเย็นๆแบบนี้นะ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยโอ้โหแบบน้อยมากนะที่จะเจอบรรยากาศเย็นๆแบบนี้ เราไม่เจอหน้าหนาวแบบจริงจังกันมาแบบหลายปีมากแล้วนะผมจำไม่ได้แล้วว่าล่าสุดปีไหนอะ ที่แบบว่า รู้สึกหนาวจริงๆอะคือตื่นเช้ามาแล้วหนาวเย็นมาหนาว ต่อเนื่องหลายๆวันเนี่ยนานมากแล้วนะ แต่ปีนี้ถือว่าโอเคครับหนาวต่อเนื่องมาแบบ หลายสัปดาห์แล้ว และมีทีท่าว่าจะหนาวต่อไปอีกด้วย ก็เป็นสวรรค์ของคนขี่มอไซค์ครับ ก็คนที่จะขี่มอไซค์แบบมีความสุขได้ก็อากาศเย็นๆหน่อยนะผมคนนึงล่ะอากาศร้อนมากๆก็ขี่ไม่ไหวครับหงุดหงิด ความสุขในการขับขี่มันหายไปเยอะ แต่พออากาศเย็นๆเนี่ย น่าขี่ไปเรื่อยๆความร้อนของรถทำให้เราอุ่นนิดนึงแล้วก็มาเจอกับบรรยากาศภายนอกเย็นๆชิลดีครับ ชอบมากเลยผมขี่มอเตอร์ไซค์แล้วบรรยากาศแบบนี้ ถ้าไม่ติดว่าเพิ่งหยุดยาวปีใหม่มาแล้วต้องทำงาน ผมจะหนีเที่ยวไปหลายๆวันเลยเนี่ยช่วงนี้ได้รถมาใหม่ด้วย แต่แน่นอนทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันผมคิดไว้แล้วว่าผมว่าจะไปเขาใหญ่ละ เดี๋ยวผมทำงานพรุ่งนี้ไม่ค่อยมีงานเท่าไหร่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะ ทำงานเสร็จตั้งแต่ 6:30 นตอนเช้านะครับเดี๋ยวว่าจะตีรถจากลาดพร้าวขึ้นเขาใหญ่ไปเลยนะ ไปกินไข่เจียวกันดีกว่าเพราะล่าสุดไปกินไข่เจียวนะครับไม่ได้กินเพราะเขารีโนเวทร้านใหม่ เดี๋ยวรอบนี้ไปลองดูกันว่า จะได้กินไหม จะได้ไปลองขี่เจ้า Xadv แบบทางไกลขึ้นมานิดนึงหน่อย สัก200 โล 300 โลว่า เขารู้สึกจะเป็นไงบ้างจะเมื่อยล้าไหมเดินทางจะรู้สึกเป็นไงบ้างนะครับ เดี๋ยวก็จะมารีวิวให้ทุกคนได้ฟังเหมือนเดิมนะครับผม อ่ะวันนี้ผมก็ถึงหน้าบ้านนักเรียนเรียบร้อยแล้วครับ เหลือสอนรอบเย็นอันนี้2 รอบสุดท้ายละเดี๋ยวก็เสร็จละ อ่ะงั้นผมขออนุญาตปิดคลิปไปตรงนี้เลยกันเนาะเดี๋ยวจะเป็นการเข้าไปถ่ายพื้นที่ส่วนตัวของนักเรียนเขานะครับ อ่ะเรื่องราวโดยมาครับวันนี้ก็ ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการขับขี่ในเมืองช่วงเวลาเร่งด่วนตอนเย็นนะครับรถอาจจะไม่ได้หนาแน่นมากนะครับสำหรับวันนี้แต่ก็อ่ะยังพอมีให้เห็นบ้าง วิ่งตามรถเล็กมุดรถติดนิดๆหน่อยๆอาจจะไม่ได้ ยากมากหรือแคบมากนะครับก็เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้ามีโอกาสได้ไปขับขี่เส้นไหนเวลาไหนที่การจราจรมันหนาแน่นกว่านี้ก็เดี๋ยวจะถ่ายมาฝากทุกๆคนอีกนะครับสำหรับวันนี้ผมและเจ้า Honda Xadv 750คันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ